กิ้งก่านะคะ เอฟ ซี เห็นเยอะเลยค่ะแถวบ้านไร่ สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก ตอนนี้ก็ ออกมาบ้านไร่แล้วค่ะ เสร็จจากผูกแขนนะคะแล้วก็ทานข้าว แล้วก็ล้างถ้วยล้างชามเสร็จเรียบร้อยค่ะก็เลย ออกมาบ้านนะคะเดี๋ยวอีกสักพักก็คงไปเปิดร้านนะคะ ตามปกติ บายบายนะคะเดี๋ยวดูก่อนน้องอั๋น จะไปเก็บผักหวานด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะว่าจะได้ไปไหม อันนี้ต้นมะเกลือนะคะโอ้โหแตกใบอ่อน แบบสวยเลย ต้นคอจนเป็นใบใหญ่แล้วค่ะนู่น เพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์นะคะต้นคอโอ้โห ใบใหญ่มาก นู่นค่ะ เป็นร่มเป็นเงาแบบดีเลย อากาศก็ดีดีฝนตกแรงอยู่นะคะเมื่อเช้าเนี้ย นี่ โอ้ดีใจจังเลย คิดว่าจะได้ปลูกมันซะแล้วนะคะ โอ้โห สีเหลืองอร่ามงามตามากเลยค่ะนะคะนี่ ต้นทองนพเก้านะคะ เอฟ ซี โอ้ย สวยมากเลย อยู่บ้านไร่ภูหลวงก็ยังเหลืออีกหลายต้นค่ะนะคะ นี่บรรยากาศ โอ้ ฝั่งนี้อีกว่าจะได้ลดท่อนมันดีนะคะไม่ได้ลดท่อนมัน เพราะว่าฝนก็ตกให้แล้ว ถึงแม้จะตกนะคะไม่นานก็ไม่เป็นไร ก็ลดนะคะ ความร้อนลงได้ค่ะอากาศก็เย็นพอดีเลย นี่นะคะพา เอฟ ซี มาเก็บผักกูดกันค่ะ อันนี้มีผักกูดอยู่สองชนิดนะคะ แต่อันนี้กินได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะนี่ ผักกูดนี่ก็จะมีสีแบบ นี่นะคะประมาณนี้ เหมือนน้ำตาลน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวชิมดูสิ แล้วก็จะมีแบบสีเขียวนะคะนี่ ยอดเขียวๆแบบนี้ที่เอาไปปลูก เออแต่ก็กินได้นะคะทุกคน ก็เหมือนกันนะ นี่เราก็เก็บเลย นี่ อุ๊ยอ่อนมาก นี่ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย นี่นะคะ ได้ละ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ มียอดนี้อีก ยอดนี้อีก แล้วก็หาเลือกเอา เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่ ลงมาสำรวจดูก็ได้อยู่นะคะเนี่ย โอ้สวยๆเลย นี่ป่าก็กว้างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเลาะเก็บไปถึงตรงนู้นนะคะ ข้างล่างนู่น แถวตรงนี้ก็มีอยู่ อันนี้ต้น ปาล์มนะคะ เอฟ ซี โอ้เป็นแล้วนะเนี่ย มีลูกแล้ว โอ้ดกอยู่นะเนี่ย นี่ค่ะใบเขา ใบสวยด้วยโอ้ ตรงที่เรามายกยอนะคะ คุณแม่ก็เลยลงมาเลาะดูเผื่อหน่อไม้ออกเนาะ เห็นไฟไหม้ ก็เลยลงมาดู แต่เห็นผักกูดก็เก็บเอา ฝนหยุดตกก็ดูสิคะนี่ เอฟ ซี เอ้ย แดดเปรี้ยงเหมือนเดิมแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะคะเพื่อนก็ล้อมไว้นี่ เอาน้ำนะคะมาอ้อมไว้เพราะว่า ให้มันเป็นกอใหญ่เนาะ โอ้กล้วยเคยใหญ่มาก ดินอุดมสมบูรณ์ กล้วยเคยใหญ่ ออกไม้แขนงหน่อไม้เนี่ย โอ้ เห็นเอาหน่อไม้มาปลูกกันแล้วเนี่ย หลุมหน่อมงหน่อไม้ อันนี้เป็นห้วยทรายนะคะนี่ โอ้น่าจะมี กุ้งมากเลยเนาะ เดี๋ยวแอบส่องดูสิ มีหรือเปล่า มีแขนงหน่อไม้ไหม ก็เห็นเขามาหาบ่อยนะคะ แต่วันนี้ก็เลย มาเดินดูค่ะเผื่อมันจะแบบ โอ้ออกเยอะๆไง ปกติถ้าไฟไหม้แบบนี้นะโอ้ยออก แขนงเต็มเลยแหละ เดี๋ยวเข้าไปส่องดูก่อน โอ้ยไม่เห็นมีค่ะมันไหม้แบบ ไหม้แรงมากมันถึงไม่ออกแบบนี้นะนี่ โอ้ ไม่เห็นมีนะคะก็รอดูนะฝนตกใส่แล้ว เผื่อต่อไปอาจจะเต็มอยู่นี่ก็ได้ นี่นะคะถ้ามองไปตรงนี้เนาะ ต้นไม้นะคะ ตรงภูเหล็กไฟก็จะมียอดนะคะนี่ แตกยอดอ่อนหมดแล้วค่ะตรงที่ไฟไหม้นะคะ ก็จะเป็นยอดเขียวเลย ผักหวานก็เลยน่าจะขึ้นแล้วล่ะค่ะ ตามที่มัน ส่งพุ่มเล็กๆที่ไฟไหม้นะคะ แต่วันนี้แดดร้อนแล้วเดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะคะ เดี๋ยวไปหาเก็บ พา เอฟ ซี ขึ้นเขาเหล็กไฟนี่แหละ โอ้มันเขานี่ อันนี้เขาเรียกว่าปลูกมันกี่เดือนนะ เกี่ยวข้าวนะคะแล้วก็ปลูก ก็ใกล้จะดำนาก็เก็บเกี่ยวนะคะนี่ ก็ได้อยู่นะเห็นเขาได้กันอยู่ ก็คงจะประมาณนี้แหละนะคะ เอฟ ซี พามาหาเลาะ หลังฝนตก ก็คิดว่าโอ้หน่อไม้ก็คง มีแขนงเยอะแยะนะคะแต่ว่าคนก็มาเก็บบ่อยนะคะ นี่ก็ไม่ได้หรอกนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ